สวัสดีครับ วันนี้นะครับจะมาแนะนำความแตกต่างระหว่าง ROCKZ X Ceramic นะครับแล้วก็ ROCKZ G HYBRID นะครับซึ่งหลายๆคนเนี่ยถามเข้ามาเยอะมากๆนะครับว่าต่างกันยังไง ต้องบอกว่าน้ำยาสองตัวนี้เนี่ยทำหน้าที่แตกต่างกันนะครับเป็นสารเคมีคนละชนิดกันเลย เรามาเริ่มที่ตัวแรกกันก่อนเลยนะครับนั่นก็คือตัว ROCKZ X Ceramic นะครับสำหรับสเปรย์เคลือบฟิล์มแก้ว ROCKZ X Ceramic นะครับเขาจะโดดเด่นแล้วก็เน้นในเรื่องของคุณสมบัติ ทรี in วัน นะครับนั่นก็คือสามารถฉีดเช็ดบนฝุ่นได้ทันทีนะครับโดยไม่ทำให้เกิดรอยนะครับแล้วก็เป็นการเคลือบสีรถไปเลยในขั้นตอนเดียวนะครับทำให้เราสามารถทำงานได้รวดเร็วมากๆนะครับนอกจากนั้นเนี่ยคุณสมบัติที่โดดเด่นมากๆของ ROCKZ X เลยนะครับนั่นก็คือสามารถใช้คู่กับดินน้ำมันได้นะครับอย่างดินน้ำมัน Zero K นะครับซึ่งจะเห็นผลชัดเจนมากๆนะครับในเรื่องของการที่จะทำให้ผิวรถที่สากกลับมาเรียบลื่นทันทีอย่างไม่น่าเชื่อเลยนะครับซึ่งต้องบอกว่าปกติแล้วเนี่ยเป็นปัญหาที่ทุกคนเจอเยอะมากๆนะครับนั่นก็คือใช้รถไปเรื่อยๆแล้วผิวสีรถเนี่ยมันจะเริ่มสากนะครับไม่เรียบลื่นนะครับการที่เราใช้ ROCKZ X คู่กับดินน้ำมัน Zero K เนี่ยมันสามารถที่จะช่วยดูดสิ่งสกปรกที่เรามองไม่เห็นด้วยตาเปล่าที่มันฝังอยู่ในชั้นสีนะครับออกมาบนดินน้ำมันนะครับแล้วก็เป็นการเคลือบสีรถไปเลยทันทีนะครับต้องบอกว่ามันสะดวกแล้วก็รวดเร็วมากๆพอเรานิ้วไปสัมผัสดูหลังจากลูบเสร็จนะครับจะเห็นได้เลยว่าผิวรถเนี่ยเรียบลื่นเลยแล้วดินน้ำมันเนี่ยก็สามารถใช้งานได้หลายครั้งนะครับเพราะฉะนั้นนะครับโดยสรุปนะครับ ROCKZ X เนี่ยก็จะเหมาะกับคนที่ต้องการความรวดเร็วมากๆในการดูแลรถนะครับซึ่งสามารถฉีดเช็ดบนฝุ่นได้แล้วถ้าใช้คู่กับดินน้ำมันก็จะให้ผิวที่เรียบลื่นทันทีนะครับซึ่งทางทีมงานเนี่ยจะบอกเสมอว่าอยากให้ทุกท่านเนี่ยเข้ามาลองเพราะว่ามันเป็นนวัตกรรมที่ไม่เคยมีมาก่อนนะครับพอลูบดินน้ำมันปุ๊บเนี่ยมันจะเห็นถึงความแตกต่างอย่างชัดเจนเลย ต่อมานะครับสำหรับ ROCKZ G HYBRID เนี่ยก็จะเป็นน้ำยาตัวใหม่ล่าสุดนะครับที่เป็นสารเคมีคนละชนิดกันเลยนะครับที่เขาเรียกว่าเคลือบฟิล์มแก้วกราฟีนเขาคิดค้นขึ้นมาเพื่อเคลือบปกป้องสีรถแล้วก็เน้นให้ความเงามากที่สุดนะครับโดย ROCKZ G HYBRID เนี่ยจะต่างจาก ROCKZ X ตรงที่ว่าก่อนเคลือบเนี่ยเราจะต้องทำความสะอาดผิวก่อนไม่สามารถเช็ดบนฝุ่นได้เหมือน ROCKZ X นะครับแต่ว่า ROCKZ G HYBRID เนี่ยเขาเป็นนวัตกรรมเคลือบฟิล์มแก้วกราฟีนนะครับซึ่งเป็นนวัตกรรมใหม่ล่าสุดนะครับที่เน้นให้ความเงาได้อย่างชัดเจนเลยนะครับแล้วก็สามารถเคลือบปกป้องกันน้ำกันสิ่งสกปรกได้ดีเยี่ยมนะครับเพราะฉะนั้นนะครับ ROCKZ G ก็จะเหมาะกับลูกค้าที่ต้องการเน้นเคลือบเพิ่มความหนาของชั้นฟิล์มนะครับเน้นให้ความเงาแล้วก็ปกป้องสีรถทั้ง ROCKZ G แล้วก็ ROCKZ X นะครับสามารถเคลือบได้ตามความต้องการไม่มีอันตรายใดๆทั้งสิ้นนะครับยิ่งเคลือบก็จะยิ่งได้ชั้นฟิล์มที่หนาขึ้นเงาขึ้นนะครับน้ำยาทั้งสองตัวนะครับมั่นใจได้ในคุณภาพนำเข้าจากประเทศสหรัฐอเมริกานะครับขวดใหญ่ ห้าร้อย มิลลิลิตร นะครับใช้ได้กับรถทุกสีใช้ได้กับรถที่เคลือบแก้วมาแล้วหรือยังไม่เคลือบแก้วก็ใช้ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแนะนำว่าน้ำยาทั้งสองตัวนี้นะครับมีความแตกต่างกัน แนะนำว่าถ้าใช้คู่กันได้เนี่ยจะได้ประสิทธิภาพที่ดีเยี่ยมเลยนะครับ วิธีการใช้งานก็คือแนะนำให้ใช้ ROCKZ X Ceramic ก่อนนะครับลูบกับดินน้ำมัน เพื่อทำให้ผิวที่สากเนี่ยกลับมาเรียบลื่นขึ้นในทันที แล้วก็เป็นการเคลือบไปก่อน หนึ่งชั้นนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็แนะนำให้ใช้น้ำยาตัวใหม่ ROCKZ G HYBRID นะครับเป็นสเปรย์เคลือบฟิล์มแก้วกราฟีนนะครับเคลือบทับสร้างชั้นฟิล์มเพิ่มขึ้นอีกชั้นหนึ่งนะครับเพื่อเน้นให้ความเงาอย่างชัดเจน แล้วก็เป็นการเพิ่มการปกป้องเข้าไปอีกหนึ่งชั้นนะครับ เราทำแค่ สอง ขั้นตอนนี้นะครับ ก็จะได้ผลงานที่สวยโดดเด่นอย่างชัดเจนเลยนะครับ แล้วก็ปกป้องสีรถได้อย่างดีมากๆเลยทีเดียวนะครับ
นอกจากนี้นะครับน้ำยาทั้งสองตัวนอกจากจะเช็ดภายนอกได้แล้วนะครับก็ยังสามารถเช็ดเคลือบภายในได้อีกด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นคอนโซลพวงมาลัยล้อแม็กก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับ
สำหรับใครที่อยากจะทดลองผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ สามารถเข้ามาได้ที่ร้าน Osaka เก้าเก้า เลยค่ะ ร้าน Osaka เก้าเก้า รู้จริงเรื่องการดูแลรถค่ะ